โอ้โห เมทัลฟาดบิกินี่ตัวน้อยอวดอกอึมสาดซีนสวยสับแซบเวอร์ ปล่อยซีนเด็ดๆแซบแซบแบบเกินต้านมาให้ได้เห็นอยู่ต่อเนื่องเลยทีเดียว สำหรับนักร้องสาว เมทัลสุขขาว ภรรยาสุดที่รักของพระเอกหนุ่ม โดมปกรณ์ลำ อย่างล่าสุด วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวเจ้าก็ได้เสิร์ฟภาพสวยสับแซ่บมาก มากระแทกตาแฟนๆอีกแล้ว โดยงานนี้สาวเมทัลก็ได้เปิดภาพเช็คอินทะเล โดยท่อนบนสวมบิกินี่ตัวจิ๋วอวดอกอึ๋ม และหุ่นเป๊ะและผิวสีแทนสวยพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่า Start a month with this shade งานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างแห่เข้ามากเดล และคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ซูฮกกันรัวๆเช่น สวยมากโกโกะทีเมทัลสวยมาก สวยแบบไม่มีอะไรมากั้นขวางได้ มันเบื่อจะชม โอ เอ็ม จี สวย ฉ่ำ สวยละมุนมากเพื่อน ว้าวว้าวว้าวนางเงือกมีจริง โหคุณสวยอะไรขนาดนั้นอ่ะ และอื่นๆ